ก็ทำความสะอาดเนาะบัดนี้
ครับ แต่เฉพาะป้ายมันก็โพดแล้วมันใหญ่นะ เออ
ง่ายกว่ารถ
เออก็คือในมันงาน
แบบใหม่ของนี้สติกเกอร์เนี่ย
เอาตั้งแต่ช่วงนึงนะครับเพิ่นมาล้องมึง20คู่หรือ20แผ่นนี่แหละ
โอ เออ สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้วันที่ 26 มีนาคม 2564 ครับเราอยู่ที่อู่ต่อเรือช่างอินทรีนะครับ ก็มื้อนี้นะครับ นี่ครับบรรยากาศในอู่ จะมีการเตรียมงานอันของ สำนักสงฆ์ครับสำนักสงฆ์ดอนโพนะครับ ช่วงนี้ บ่มั่นใจว่าเพิ่นยังดำเนินการเรืออยู่หรือบ่ครับ ป่ะ เนี่ย ก็ทำความสะอาดเนาะบัดนี้
ครับ
บ่
จอน
จอนไว้มือละหน่อยเนาะ โอ้ ช่วงนี้ก็ยังได้เฮ็ดเรืออยู่แล้วหรือว่าเริ่มพักแล้วบัดนี้
ครับเคลียร์สองรอบนี่ครับ
โอ้เคลียร์สองลำนี่ออกแล้วก็ เฮ็ดแต่น้ำบุญเลยบัดนี้
ครับ
โอ้เจ้าสิเลี้ยวแล้วบ่
ครับ
โอ้
ถ้านั่นน่าจะได้ไปมาแล้วผมก็ได้ไปผม
ลำใดลำนะ อ๋อ
อ่า ลูกค้าตอบตกลงกันเลยเอาไป มันยังไงครับมาเก็บแผลเก็บสีข้างใน
เหลือแต่ทางในเหรอวะ
เก็บสีครับ
สีกลับสีข้างในโอ้เร็วเนาะแป๊บเดียว ก็ โอ้พระหลายๆนี่เพิ่นเอามาไว้ <laughs> สั่งอันนี้
ผมดูไว้ใน พระพุทธรูปองค์ใหญ่
โอ้ เอาเดี๋ยวมื้อนี้เรา พามาเบิ่ง การเตรียมงานครับเตรียมงานก่อน อันบุญของสำนักสงฆ์ ดอนโพครับ ก็มี พระพุทธรูปครับ ที่เพิ่นเตรียม มันไว้ ในงานครับ ก็เพราะว่าจะมีอันพิธีอันเอิ้นหยัง หล่อพระพุทธรูปครับ เนี่ยครับ ก็มีทั้งช่างครับช่างเพิ่นกำลัง ติดตั้ง อุ๊ย
แต่เฉพาะป้ายมันก็โพดแล้วมันใหญ่นะ เออ
ใหญ่กว่ารถอีก
เออก็ซื้อในแม่นงาน
โอ้โห
ถ้าแม่นรถหกล้อ
โอ้แหวนเนี่ยเนาะโอ้ล่นหลดเลย
มืออื่นจะออกแพ
ออกแผ่เริ่มแต่มืออื่นเลยเนี่ย
เริ่มแพมืออื่นมือเดียวมาเลยครับ
โอ้มือเดียว
ครับ
มืออื่นนี่คือวันที่27กับวันเสาร์ครับ
เจ็ด ครับ
อืม
แพนะพี่น้องเทศบาลตำบลอากาศเฮาแต่ว่า
อืม
ไปมือเดียวบ่ได้ไปหลายมือ
โอ้
เอาเรือมาตัดเลยแม่นี่
เยอะ บุญมือใดนะก่อนนี่
บุญวันที่8
8
วันที่8คือทอดต้นทอดกัน
อ่า
มือบุญมีมือนั้น
อ่า
พร้อมรับเชิญ วันที่9เมษายนบวงสรวงเทพระใหญ่
อ่า
วันที่9นี่
วันแรก
ครับวันแรกวันที่10 11เมษายนกเทปูนหล่อพระนั่นแหละวันที่2ที่3 บรรจุหัวใจพระพุทธรูป
อ่า อ่า อ๋อ
พระพุทธรูป
ที่เป็นพระพุทธรูปทั้งหมดเนี่ยครับโอ้
ครับ แม่นเมื่อ บรรจุอยู่กับแผ่นทอง
อืม
แผ่นทอง ผู้คนมาโมผู้คนไปร่วมบริ
อ่า นี่ครับ
อยู่นี่ผู้ว่าหน้านะใส่ล้ออยู่
ก็นี่ครับเอาเบิ่ง อันนี้คือหัวใจพระพุทธรูปครับที่เพิ่นจะบรรจุ ลงในอัน พระพุทธรูปองค์ใหญ่ครับ ก็มาได้ครับมาร่วมเฮ็ดบุญนำกันครับ วันที่8ถึง11เมษายน2564ครับ อยู่ที่สำนักสงฆ์ดอนโพครับ ก็ผมก็จะ แวะมาเรื่อยๆครับถ้าไม่ติดธุระอะไรนะครับ นี่ครับ ส่วนตอนนี้ในอู่ต่อเรือก็คาดว่าน่าจะหยุดพักแล้วครับหยุดพักการทำงานนะครับ เพราะว่า ต้องมาทำเนี่ยต้องมาทำงานนั่น ที่เป็นงานใหญ่ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งทางพุ่นเด้อทางอันหม่องที่เพิ่นจะเท ทองหล่อนะครับ เทพระพุทธรูป <laughs> พูดผิด อ้าววันหลังอะไรกันมื้อนี้ พาเบิ่งแค่นี้ก่อน เดี๋ยว กลับไปเบิ่งให้อีกรอบนึงครับ ก็ นี่ครับข้างนอก เก็บแล้วครับเหลือด้านในนะครับด้านในจะเป็นสีด้านในครับด้านนอกนี้เรียบร้อยแล้วครับ โอ้มีสติกเกอร์
วัน FC ทั้ง น้องบนผู้มาหาอาจารย์ถามว่าวันนี้บุษบามันมาหา
<laughs>
เพิ่นมา เพิ่นตามติดตามทั้ง
ว้า โอ้ย
มาเยี่ยม ญาติแถวนี้เพิ่นก็เลยถามว่า
โอ้เพิ่นมาส่องเบิ่งอู
เพิ่นหมักเนื้อเพิ่น
โอ้บ่ได้เอาลงแล้วบ่ว่างแล้วช่วงนี้ ปอบอันนี้ แบบใหม่ของนี้สติกเกอร์เนี่ย
เอาตั้งแต่ช่วงนึงนะครับเพิ่นมาล้องเหมือน20คู่หรือ20แผ่นนี่แหละ
โอ เออ
ตั้งแต่ซุ้มมือนี้ออกไปครับมีผู้รับ
อืม
คู่สุดท้ายมันที่ดาใส่แวว
โอ้
แต่เพิ่นลองติดถึงข้างๆ
เออ โอ้เคยเห็นอยู่ในพวกกัน นี่เนาะทั้งโคนทั้งอย่างนี้เนาะ เขาเจ้าติด
ลองไปสั่งมาลองดู
เออ
ไอ้นี่ไปสั่งมาติดเป็นตู้ลำโพงอะไรได้สั่งเพื่อนได้สั่งมาลองดู
<laughs> เออเอองามดีครับ อันนี้ครับ ก็คือง่ายครับที่กะว่าจะออกในมืออื่นมือฮื้อนี่นะครับ ตอนนั้นก็เป็นลำที่ ใส่ขันตอนนั้นแหละครับใส่ขันตอนนี้ทาสีเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับส่วนตอนนี้ก็ <laughs> เสร็จแล้วลำนี้ เสร็จนานแล้วล่ะนะครับแต่ยังไม่ได้ออกจากอู่นะครับ อันนี้คือความเคลื่อนไหวมื้อนี้เนาะวันที่ 26 มีนาคม 2564 ครับ อ้าว แนวใดก็ ขอบคุณทุกท่านครับที่ติดตามรับชมเดี๋ยวแนวใดก็เจอกันว่าอะไรครับ มือใหม่มื้อนี้ขอตัวและหัวก่อนครับ เดี๋ยวเรายังมาติดตามความเคลื่อนไหวในอู่อีกเรื่อยๆว่าช่างสิ ดำเนินการอีกจักมื้อนะครับก่อนที่ สิปิดอู่เพื่อเฮ็ดบุญ ในสำนักสงฆ์ดอนโพโอเคครับขอบคุณทุกท่านครับที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ